ก็วันนี้สวัสดีครับ กับเครื่องเสียง SOKEN นะครับผม SOKEN 2.1 Channel นะครับผม Speaker System นะครับ ขนาด 40 วัตต์นะครับ ขนาด 40 วัตต์ Output 40 วัตต์นะครับ โมเดล ST21BT นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น SOKEN นะครับ เป็นเครื่องเสียงนะครับ เป็นเครื่องเสียง มากับชุดนี้นะครับลำโพงชุดนี้นะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ อาการเปิดไม่ติด นะครับ เป็นอาการเปิดไม่ติดนะครับ SOKEN ตัวนี้ก็มีช่องเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ ช่องเสียบแฟลชไดรฟ์แล้วครับ หน้าจออยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัวปรับอยู่ฝั่งนี้ volume อยู่ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวลงมารื้อดูนะครับ SOKEN ก็ถอดด้านหลังนะครับ ถอดด้านหลัง น็อตก็น่าจะหลายตัวอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นลำโพง บลูทูธนะครับบลูทูธ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจงานอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็เข้ามารับชมกันได้นะครับ นายช่างก็ไม่ได้เก่งนะครับ ไม่ได้เป็น อะไรมากมายนะครับ น็อตหลายตัวอยู่ครับ ถอดฝาหลังดูก่อนนะครับ ถอดฝาหลังดูก่อน ก็รุ่นนี้ผมไม่เคยถอดนะครับ ไม่เคยถอด ลองดูนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะครับสำหรับ นายช่างซ่อมได้นะครับ ก็ ซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปนะครับ ตู้เย็นตู้แช่แอร์นะครับ ทีวีนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดนะครับ ก็ลองเปิดออกมาดูนะครับ ลองเปิดออกมาดู ดึงออกมาแล้วนะครับ เจอชุด ภาคขยายเสียงนะครับ ชุดภาคขยายเสียง เจอ capacitor มีปัญหาอยู่นะครับ พอเปิดออกมานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดแจ็คเลยนะครับ ถอดแจ็ค ชุด capacitor นะครับ น็อตตัวนี้ด้วยนะครับ ออกมาก็เห็นเลยนะครับ capacitor มีปัญหานะครับ ตระกูลของ ตระกูล เครื่องเสียงนะครับ capacitor สำคัญนะครับ capacitor สำคัญนะครับ จะมีปัญหาเรื่อง capa เพราะว่ารุ่นหลังๆนะครับ capa มันจะ หมายถึง capa น่าจะนะครับการผลิตนะครับแต่ละรุ่นนะครับ ใช้ลดต้นทุน capa มันเลยเสียง่ายนะครับ เขาลดต้นทุนการผลิตนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุด เดี๋ยวไปดูนะครับ capa ชุดไหนนะครับ แกะยาก ใส่กาวมาด้วยนะ โซเคน DVD แกะยากมาก เดี๋ยวแกะบอร์ดออกมาดูนะครับ โอเคนะครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับคาปามีปัญหานะครับ ตัวนี้นะครับคาปาปูดอยู่นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอด ใช้ภาคขยายเสียง ตอนนี้ยึด heatsink นะครับ heatsink เดี๋ยวไว้ดูนะครับปามีปัญหานะครับ ปืด อาการเปิดไม่ติดนะครับ มีไฟ ขาดไปแต่ว่าไม่รู้ตัวไหนบ้างเดี๋ยวต้องเช็คดูก่อนนะครับ ไฟเลี้ยงบอร์ดน่าจะ ไม่มีนะครับน่าจะมากับชุด supply นะครับ เดี๋ยวลองดูว่า capa ค่าเท่าไหร่นะครับ ดูมาแล้วนะครับแผง ใช้กาว นะครับตัว capa ตอนนี้ก็ปูดอยู่ครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับ โซ่เข็น โอเค ออกมาแล้วนะครับ มี capa ปูดอยู่หนึ่งตัวตัวนี้นะครับ10 ไมโครนะครับ10 ไมโคร470 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นชุดขยายเสียงนะครับ ภาคขยายตัวนี้นะครับ ติดกับ heatsink ไม่ต้องวัดไฟครับเดี๋ยว เปลี่ยน capa ก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันนะครับ ไฟที่จ่ายนะครับ ก็มีชุดนี้นะครับนี่ไฟเข้านะครับ ไฟออกมา 13.0 โวลต์นะครับ 3 แอมป์นะครับ แล้วก็ไฟ 10.5 โวลต์นะครับ 0.3 แอมป์นะครับ สีเหลืองนะครับ เหลือง ชุดนี้นะครับ มา2ชุดนะไฟนะตัวนี้เป็น primary ตัวนี้ secondary นะครับคู่นี้นะครับ ก็ชุดนี้เป็นไฟ3 แอมป์ตัวนี้ 13 โวลต์แล้วก็ 10.5 โวลต์ 0.3 แอมป์นะครับตัวนี้น่าจะเป็นไฟเลี้ยงนะครับตัวนี้ไฟนี้จ่ายเข้ากับ power นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับแกะมานะครับ แล้วก็ชุดนี้เป็นสายสัญญาณนะครับ ต่อเข้าหาชุดเมนบอร์ดด้านหน้านะครับ แต่ส่วนนี้เราเช็ค บอร์ดหลังก่อนนะครับบอร์ด supply ก่อนนะครับ ก็เจอ capacitor ปูดนะครับ เปลี่ยน capacitor นะครับ เปลี่ยน capacitor นะครับตัวนี้นะครับปูดอยู่นะครับเปลี่ยนตัวที่ปูดก่อนนะครับ ตัวที่ปูดก็คือเสียแน่นอนนะครับค่าเพี้ยนแน่นอนเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองวัดดูนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับอะไรนะครับ470 ไมโคร 16 โวลต์นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับต้องการวัดไฟก่อนครับ ตรวจเช็ค หม้อแปลงก่อนนะครับไฟไม่เข้านะครับ การตรวจเช็คครั้งแรกก็เราคือตรวจเช็คหม้อแปลงก่อนนะครับ ก็ตัวนี้ เวลาเราจ่ายไฟเข้านะครับ หม้อแปลงตัวนี้ก็ดูตามโวลต์ที่ปรากฏนะครับ ขอโทษทีนะครับ เดี๋ยวปลั๊กนะครับเดี๋ยววัดดูนะครับ ก็ให้เราตั้งแรงนะครับ ตั้งแรง AC นะครับ ตั้งแรง AC นะครับ ว่าไฟที่ว่ามาจากหม้อแปลงครบไหมนะครับ ตั้งแรง AC นะครับ ชุด สายน้ำเงินนะครับ น้ำเงินดำน้ำเงินนะครับตัวนี้ก็13 โวลต์นะครับ13 โวลต์ AC นะครับดูว่าไฟมาหรือเปล่านะครับ มา 15.2 โวลต์นะครับ AC นะครับ ไฟมานะครับไฟเข้าชุด ภาค ขยายนะครับภาคขยายเสียงนะครับผม แล้วก็อีกเส้นหนึ่ง ก็เป็น10 โวลต์ 10.5 นะครับ 10.5 โวลต์นะครับ AC ได้ 12.4 นะครับ อีกขั้วหนึ่ง ได้ 12.5 แสดงว่าไฟ มาจากหม้อแปลงนะครับตัวนี้ไม่ใช่เป็นหม้อแปลงทอรอยนะครับเป็นหม้อแปลงธรรมดานะครับ ก็มีไฟมาครบนะครับเดี๋ยวก็ทำการเปลี่ยน capacitor นะครับ แล้วก็เราวัดไฟชุดนี้นะครับ ผ่านชุด bridge rectifier นะครับ4ตัวนี้นะครับแล้วก็เข้าไป ส่วนนี้นะครับ ขาชุดนี้นะครับเป็นไฟ เราดูจาก C filter นะครับถ้า25 โวลต์ก็คือ ไฟไม่เกิน25 โวลต์ประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดต้น capacitor ตัวที่เสียนะครับ ตำแหน่ง capa C215 นะครับ ที่มันมีการปูดนะครับ นะครับเดี๋ยววัด ดูนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ470ไมโครนะครับ ได้196นะครับ ไมโครฟารัดนะครับ มาดูตัว ที่ทางร้านซื้อมานะครับ ต้องเทสด้วยนะเครื่องมือวัดเรา เชื่อไม่ได้บางครั้งนะครับ494ไมโครฟารัดนะครับ ค่าเท่ากันนะครับ ตอนนี้เสียแน่นอน 100% นะครับ คาปาตัวนี้นะครับ ก็เพื่อนๆเวลาเปลี่ยนคาปานะครับ ใส่ให้ตรงขั้วนะครับสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ สำคัญนะครับ ขั้วลบนะครับ เป็นขีดจะเป็นขั้วลบนะครับ แล้วก็เวลาเราวางตำแหน่งของคาปานะครับ ไม่จำเป็นต้องให้ถึงแผงนะครับเพื่อช่วยในการระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้โวลต์16 โวลต์เท่ากันครับ16 โวลต์เท่ากัน470 ไมโคร 16 โวลต์นะครับ เดี๋ยวลองเลยนะครับเดี๋ยวลองเสียบแจ็ค ดู การตอบสนองนะครับว่าทำงาน ไม่ทำงานนะครับ คาปาตัวนี้ ดูจากวงจรนะครับ ตัวนี้ อยู่ฝั่งภาคนะครับ ชุดภาค ไฟเลี้ยง เดี๋ยวนะครับ ไฟเลี้ยงตัว IC ตัวนี้นะครับ IC ตัวนี้นะครับ IC ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ถอดแล้วเจอเลยนะครับว่าเสียนะครับ ตัวนี้หลุดออกมาเลยนะครับ ลำโพง speaker แล้วก็ชุด สายไฟนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้าทำงานก็คือได้เลยนะครับ โอเค ใช่ตัวนี้ แจ็คเหมือนกันระวังนะครับต้อง ดูด้วยนะครับ นี่ ไฟเข้านะครับ เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูนะครับ ไฟเข้า2จุดนะครับตัวนี้สายสัญญาณ ครับสัญญาณ RL ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เข้าบอร์ดนะครับ ตัวนี้เข้าลำโพงโอเคครบนะครับ ลองเสียบปลั๊กดู ระวังเรื่องแผงนะครับ เดี๋ยวปรับวอลลุ่มให้ต่ำก่อนนะครับ เสียบปลั๊กครับ ดูไฟ standby ครับ กด power ดูนะครับ ไฟมาแล้วครับ
อยากได้นี้จังเดียว มาซื้อที่ Shopee Live สิ8ถึง
ไฟมาแล้วไฟมาแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไฟติดแล้วนะครับ ไฟ ติดเรียบร้อยนะครับ โอเค ก็ขอจบการซ่อมบอร์ดนะครับ ภาคขยายเสียง ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ